สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อ่าจากเมื่อวานนี่ที่แววไปหาซื้อเครื่องซักผ้าเนาะ ก็ได้มาเป็นอ่า เครื่องซักผ้า LG ตามรุ่นที่ต้องการนั่นแหละค่ะ ก็คือรุ่น สิบหก กิโล Smart Inverter สิบหก กิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ มาเบิ่งว่า โปรแกรมต่างๆ วิธีการใช้อีหยังมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ รับประกัน สิบ ปี auto restart ประหยัดไฟเบอร์ห้าว่าซั่นว่าตามคำนะ แววเอาผ้าใส่แล้วจ้ะ เอาผ้าใส่ในนี่เรียบร้อยแล้วนี่ ซักผ้าคุณยาย เอาผงซักผ้าใส่ ในช่องนี้ก็สิมีนี่ ผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สิเป็นน้ำยาอัน ฆ่าเชื้อพวกไฮเตอร์พวกหยังมั้ง น้ำยาซักผ้าขาว ช่องเติมน้ำยา ฟอกผ้าขาวนะแม่นอีหลี นะคะ นี่ มีอันมีระบบอันอันนี้ดีๆค่ะมักๆรุ่นเก่าแววของแววใส่เครื่องซักผ้าถังเดียวคือกันเป็นรุ่นเก่า เวลาปล่อยสิมันสิดังตึ๊บ แต่ว่าอันนี้มันสิมีระบบค่อยๆบ่ให้มันกระแทกหั้นนะ แล้วก็อัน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 นี้ก็ใสงามดีเบิ่งชัดเจนดีดีค่ะนี่ นี่ เนาะนี่นี่ค่ะ นี่เห็นบ่คะนี่ สิบหกกิโล Smart Inverter สิบหกกิโล เนาะ รู้สึกว่าเครื่องใหญ่ดีจ้ะเท่าที่เห็น เครื่องใหญ่ดีเมื่อวานนี่ ได้มากับพากันเอามาเอาอัน <laughs> อันเอาเอาที่กันหนูเข้าใต้เครื่อง อันเฮียเจ้าของร้านเพิ่นอัน อัน ขายให้เพิ่นบอกว่าอย่าลืมใส่ที่กันหนูซั่นว่ามันใส่จั่งใดโอ๊ยใส่ง่ายๆนึงมันมีล็อกพะนะมื้อวานนี่มาคุมเฮ็ดกับหลานมาเฮ็ดคุมเฮ็ดกับอันไอ้วิคนที่พาไปซื้อน่ะเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ที่เฮ็ดบ่ได้นี่บ่แม่นมันอันนั้นนะคะ อันกลับกลับข้างผิดหั้นนะเอาเอาด้านบนไปใส่ด้านล่างจั่งซี้นะเนาะ อืมมันก็เลยใส่แล้วมันบ่เลยตรงหูน็อตแต่ว่าสุดท้ายก็ใส่ได้แต่ก็ใช้เวลาโดนคือกัน อ่ะต่อไปเราก็มา มาเบิ่งเอ่อ โปรแกรมต่างๆของเครื่องก่อนพี่น้องจ๋า ก็สิมีปุ่ม เปิดปิดตรงนี้ปุ่มเอ่อเริ่มทำงานสั่งทำงานตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สิมี อันนี้โปรแกรมโปรแกรมที่หนึ่ง อันบนนี่ก็คือดี delay แม่นบ่ตั้งเวลาซักล่วงหน้าพะซั่นจ้ะนี่ จอแสดงผล แล้วก็สิมีอ่าโปรแกรมที่สองอันแรกนี่อยู่ติดอยู่นี่เนาะ ก็สิเป็นเอ่อ เพิ่มการซักและบวกการซักจากปกติอ๋อหมายถึงว่าเราตั้งค่าอิหยังก็ช่างถ้าเรามากดปุ่มนี้สิ่งที่เราตั้งนั้นมันอาจสิซักเพิ่มขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง ก็สิซักวนอีกรอบหนึ่งอะประมาณนั้นอันนี้ซักด่วนล้างพิเศษแล้วก็ล้างถัง ซักโอ้ดีจังเลยค่ะมีการล้างถังซักด้วย แล้วคำถามก็คือว่าการล้างถังซักนี่เราควรล้าง จักอาทิตย์จั่งล้างเทื่อล่ะพี่น้องผู้ใดรู้ก็อัน หรือว่าผู้ใดที่เคยใช้รุ่นนี้มาก่อนนะคะก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อว่าล้างถังซักนี่เราควรล้างเอ่อ เอ่อจักอาทิตย์หรือว่าจักมื้อล้างเทื่อเนาะถึงจะดีแล้วก็โปรแกรมที่สองนี่ก็คืออิหยังนี่ซักแบบทั่วไป ผ้าขนสัตว์เครื่องนอนแล้วก็ชุดนักเรียนว่าซั่นจ้ะนี่โปรแกรมโปรแกรมที่หนึ่งกับโปรแกรมที่สอง ตั้งค่าที่โปรแกรมที่หนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยมาเลือกอีกที่โปรแกรมที่สองนะถ้าเราอยากให้มันซักซ้ำอยู่ตรงนี้เนาะ อืม เสร็จแล้วมาที่นี่ก็สิมีการปั่นหมาดนะคะก็สิมีความแรงก็คือ ปั่นแรงปั่นกลางแล้วก็ปั่นเบาเนาะน่าสิเหมาะกับสภาพผ้ามั้งบ่แน่ใจ อืมแต่ว่ากะแล้วอีกอันนี้ก็คือล้างล้างล้างหนึ่ง สอง สามนี่ก็คือล้างจากครั้งจังซี่จ้ะนี่ <coughs> ล้างน้ำจากเทื่อจังซี่เนาะอันนี้การซักการซักเขาก็สิกำหนดว่าอ่าซักจากนาทีนาทีเนาะมีสามนาทีหกนาทีสามนาทีนี่สิซักอีหยังสามนาทีจังสิสะอาด อ๋อมันก็อาจสิซักผ้าที่แบบว่าบ่เปื้อนเนาะเสื้อผ้าเพิ่งซื้อมาใหม่จังซี้แหม บ่ทันได้ใส่เราอาจสิมาล้างอันกลิ่นเก๊กออกคือเพิ่นว่านั่นน่ะเนาะ ก็สิมีสูงสุดยี่สิบห้านาทีค่ะระดับน้ำก็สิมีอยู่หกระดับก็คือหนึ่งถึงหกเนาะ แล้วก็เสียงดังเสียงดังการเตือนหลังที่เครื่องซักผ้ามันซักเสร็จมันก็สิมีเตือนบอกเรา แล้วเราก็มาเลือกเอาว่าเราสิเอาดังเอาเอาดังหรือเอาเบาส่ำใดเนาะ ส่วนนี้ระดับการซักก็คือ ก็คือเอ่อเอ่อซักแบบแรงหรือว่าซักแบบนุ่มนวลสำหรับอัน พวกชุดชั้นในพวกหยังไปอิหยังประมาณนั้นนะคะเนาะ เอ่อ Turbo Dump Turbo Dump นี่คืออิหยัง อ๋อน่าสิเป็นเอ่อเอ่อการซักแบบว่ามอเตอร์หมุนสลับกันเนาะบ่ได้หมุนไปทางเดียวกัน ส่วนนี้ Smart เอ่อ อันนี้คืออิหยังภาษาอังกฤษนี่อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าเราไปโหลดแอปเข้ามาค่ะแอปของ LG เข้ามาแล้วทีนี้ เอ่อเอาไว้ติดต่อกับ LG เขาในกรณีที่แบบว่าเครื่องเรามีปัญหามีเสียงเตือนอิหยังเสียงดังแบบใดจั่งใดจั่งใด เราก็ได้ถ่ายคลิปเอ่อเอ่อสามารถพูดคุยกับเอ่อเจ้าของช่างทีมช่างเขา เอ่อให้เขาฟังเสียงแล้วเขาก็สิแนะนำเราได้ว่า เอ่อเครื่องควรสิแก้ไขอิหยังมันน่าสิเป็นกับอิหยังอิหยังประมาณนี้เบื้องต้น ถ้าแก้ไขบ่ได้จั่งสิยกถึงไปหาช่างสิประมาณนั้นนะคะ ส่วนนี้ก็คือข้อควรระวัง ห้ามใส่เสื้อผ้าจนล้นหรือสัมผัสโดนขอบถังด้านบนอาจทำให้เกิดความเสียหายขอบถังด้านบนหมายความว่าไงวะ เอ้าอันนี้ล้นไปนี่พี่น้องจ๋านี่ เฮ้ยบ่ทันได้ล้นดอกเนาะ อืมเอา โดยสภาพรวมอันนี้แหววมาต่ออีกนิดนึงค่ะนี่นี่ ต่อน้ำเข้าอันดับแรกอ่ะเปิดน้ำมาแหววก็ใส่วาล์วต่อน้ำต่อหยังมาอย่างดี โอ้แล้วอีกคำถามหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องขา เครื่องซักผ้านี่เขาจำเป็นต้องต่ออันนั้นบ่คะ เครื่องซักผ้านี่เขาจำเป็นต้องต่อเอ่อสายสายกาวบ่สายดินบ่ มีผู้ใดฮู้แน่เนาะแนะนำแหววแน่เด้อ นะคะอ่ะทีนี้เขาก็มาเปิดไฟเนาะ เอาไฟเข้ามา เอาไฟเข้ามาแล้วโอ้ยภาพกะอันสะท้อนแสงจากพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเปิดปุ่ม สตาร์ทเครื่องไฟเข้าระบบนะคะ ซักผ้าแบบทั่วไป นะคะ เอ่อ ซักเบาเอาแรงเอาเสียงดังเสียงเบาเนาะแล้วก็เอาซักแรง นะคะ ส่วนนอกนั้นนอกนี้แววสิบ่ตั้งแววสิกดสตาร์ทเลย เพื่อให้ระบบเขาชั่งเครื่องชั่งหยังค่ะไปดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้เชื่องข้างเครื่องกับกำลังคำนวณอยู่นะคะนี่ คำนวณว่าต้องใส่อีหยังจังใดแบบนี้เนาะ นี่นี่ ค่ะเขากำลังคำนวณจ้ะพี่น้อง เอ่อผ้านี่แววใส่ค่อนข้างจะเต็มถังเกือบเต็มถังนะนี่ หรือว่าเต็มถังก็บ่รู้ <laughs> เกือบเกือบถึงขอบตัวถังซักอะค่ะ ตอนนี้เครื่องเขากำลังซักจำนวนผ้าซักน้ำหนักซักอย่างแล้วเขากำลังเลือกระบบน้ำ นี่กำลังวิ่งติ๊ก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 อยู่ตามคำสั่งที่เขาสั่งนั่นแหละไป เนาะ โอ้ก็ใช้เวลาในการคำนวณนานอยู่ระดับหนึ่งนะอ่าซักออกมาแล้ว ปรากฏว่านะคะ เอ่อเขาจะใส่น้ำที่ระดับสาม นะคะ แล้วก็ใช้เวลาซักยี่สิบห้านาทีนะคะการล้างสองครั้ง การปั้น การปั้นปานกลางว่าซั่น โอ้เฮาน่าสิ การปั้นนี่ที่จริงแล้วเฮาน่าจะเลือกเอาไว้ให้มันเป็นปั้นขนาดแรงเนาะ เอาแต่ตอนนี้ก็ลองเบิ่งไปก่อนจ้ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่าน้ำระดับระดับสามนี่มันสิมันสิหลายปานใด ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลลงเครื่องแล้วจ้ะ นี่ แล้วเห็นบ่จ้า นี่ โชคดีอีกอย่างหนึ่งเด้อมาอยู่บ้านนี่ค่ะ น้ำประปาหมู่บ้านไหลแฮงแหม อืม อ่ะ ถังน้ำที่แววเอามาจากจอหอกับปั๊มอะแทบสิบ่ได้ใช้เลย แต่ก็แต่ก็ต้องต่อไว้นั่นแหละเนาะ เพราะว่าบางทีเราเปิดร้านเสริมสวยเครื่อง เครื่องของไทบ้าน อ่ะ เครื่อง เครื่อง อ่า เครื่องสูบน้ำประปาเพิ่นน่ะค่ะ คันพังแล้วมันพังเป็นมื้อเลยว่าซั่นว่า แต่ว่าถ้ามันปกตินี่ ถ้าน้ำไหลปกตินี่ก็คือน้ำไหลแรง ไหลแรงดีดี เนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็รอน้ำเข้าถังก่อนนะคะ อืม อ๋อ แต่ว่า เอ่อ เท่าที่เบิ่งนะคะ เครื่องนี้บ่มีโปร โปรแกรม เอ่อ เอ่อ ป้องกันการเด็ก เด็กกดปุ่มคือรุ่นอื่นนะคะนี่ เห็น เห็นรุ่นนี่ เห็นรุ่นบางรุ่นของ LG คือกันเบิ่งอยู่ใน YouTube มันสิมี หลังจากเขาสั่งงานไปปุ๊บ เขาสิมีปุ่มกดกันเด็กน้อยมือบอนหรือว่าเด็กน้อยลูกเล็ก เด็กเล็กเด็กแดงที่ขี้ดื้อขี้ดื้อมากดปุ่มนั่นปุ่มนี่มั่ว แต่อันนี้บ่มี อ๋อ แต่ก็กดปุ่มบ่ได้ถ้าถ้าเครื่องสตาร์ทอยู่เนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองหยุดเบิ่ง หยุดปั๊บ ถ้าเขาสั่ง อ้อ ถ้าหยุดปั๊บสั่งงานได้ ถ้ากดตัวนี้ขึ้นไป อันนี้ก็สิเปลี่ยนตามก็สิอัน อันเวลาก็สิเปลี่ยนตาม เอาลองเบิ่งนะคะ ตอนนี้เวลกดหยุดแล้วก็ไปปรับปรุงโปรแกรมที่มันเลือกหน่อยนึง อันอื่นบ่ได้ปรับค่ะ ปรับแค่ว่าเอาปั่นแรงหรือว่าปั่นกลางขึ้นไปซื่อๆเนาะ แต่ว่าถ้าเราบ่กดหยุด มันสิกดบ่ได้นะคะ ปุ่มพวกนี้ ปบกดบ่ได้เลย อืม ซักด่วน โอเค สิ่งสองสิ่งที่แววอยากรู้ในตอนนี้ก็คือว่านะคะ ฝากพี่ผู้รู้เนาะ หนึ่ง เครื่องซักผ้าควรสิใส่สายดินบ่ สอง ล้างถังซักนี่ กี่มื้อล้างเทื่อนะคะ กี่วันถึงล้างครั้งนะคะ บอกแววแน่เด้อเนี่ย ผู้ใดฮู้ก็ได้เด้อ ผู้ใดเคยมีประสบการณ์เนาะ ระหว่างสายดินต้องต่อหรือเปล่า แล้วก็การล้างถังเครื่องด้วยโปรแกรมของมันนี่ เราควรล้าง เอ่อ บ่อยแค่ไหน กี่วันล้างทีนะคะ อืม ตอนนี้เครื่อง น้ำก็เริ่มเข้าเครื่อง เดี๋ยวเราปล่อยให้น้ำเข้าเครื่องสักพักหนึ่ง แล้ว เราค่อยมาเบิ่งระดับน้ำ เราค่อยมาเบิ่งเอ่อ การซักเนาะ เพราะว่าถ้าปล่อยวิดีโอไปมันอาจสิ นานจักหน่อยตอนนี้ก็สิบสองนาทีเกือบสิบสามนาทีแล้วเดี๋ยวแววสิหยุดไว้ก่อนแล้วมาถ่ายตอนที่น้ำเต็มแล้วหรือว่าน้ำได้ระดับสามที่เขากำหนดไว้แล้วแล้วมาเบิ่งว่าน้ำระดับสามของเขานี่มันท่วมสูงประมาณใดท่วมผ้าแบบใดจั่งใด หรือว่าเราจะต้องเลือกระดับน้ำเพิ่มขึ้นบ่หรือจั่งใดอิหยังจั่งซี้เนาะ อืมอันนี้น้ำสามระดับแล้วติจ้ะนี่ มันก็จั่งเป็นน้ำน้อยๆจ้ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใด เป็นน้ำเป็น เป็นน้ำบ่ท่วมผ้าแหมจ้ะ จ๋า เอาไปกินแม่นะเอาไปกินแน่ เอาไปกินโลด เอาไปผัดให้เด็กน้อยก็ได้ตัว จ้า อืมพี่น้องจ๋าน้ำมันสิคือเข้าบ่ โอ้ยเฮ็ดคลิปอยู่เอาบ่บ่ปากจังได ตีบ่ได้ยินเนาะ เฮ็ดคลิปอยู่ก็ยังว่า ฮะ ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ ไปลง YouTube ตัว เอาพี่น้องเอาจังใดนี่เฮาสิเพิ่มระดับน้ำดีบ่น้ำมันคือน้อยๆน้ำเป็นบ่ท่วมผ้าแหม หมื่นกว่าบาทจ้ะ หมื่นหมื่น หมื่นหกร้อย จักแบบจำซื้อร้านเพิ่นบ่ได้ ฮะ บ่แม่น น่าสิกรุงไทยหรือเปล่า ปล่อยให้ระบบมันทำงานเนาะพี่น้องเนาะแววสิบ่เพิ่มละแววสิเบิ่ง แววก็สิให้มันอยู่ระดับสามนี่ล่ะเอาแววก็ปล่อยสิให้มันสิปล่อยให้มันทำงานไปแล้วก็เบิ่งว่า เอ่อ คันถามความรู้สึกแววก็คือว่า น้ำมันบ่ท่วมผ้า แต่ว่ามันก็อาจสิเป็นกับขั้นตอนการซักก็ได้เขาต้องการน้ำน้อยเพื่อที่สิ เอ่อเฮ็ดให้ผงซักผ้ามันเข้มข้นจั่งซี้นะ เดาเอาเอ้าน้ำเข้ามาอีก อ๋อเข้าหรือบ่เข้าสรุปแล้วนี่ อันนี้ขั้นตอนการซัก สงสัยสิเสร็จแล้ววะนี่หึจั่งใดหึ น้ำระดับสามก็สิประมาณนี้ล่ะถ้าเป็นถ้าเป็นแนวกินเฮาก็สิประมาณขลุกขลิก <laughs> เนาะโอเค เอ่อจากการตั้งเวลาซักประมาณตอนแรกที่เราเห็นนั่นเอ่อ ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่นาทีเนาะพี่น้องเนาะห้าสิบสี่ห้าสิบห้านาทีเนาะ ห้าสิบสี่ห้าห้าสิบสี่หรือห้าสิบเอ็ดนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าบัดทีนี้อันอันอัน ขั้นตอนใส่น้ำกับขั้นตอนมาซักนี่ใช้เวลาประมาณ สิบนาที อันนี้เริ่มสิเริ่มเฮ็ดหยังเริ่มจะขยี้วะนี่ เท่าที่เห็นนะคะผ่าผ่าเอ่อผ่าเอ่อ จานซัก มันสิหมุนไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าตัวถังมันสิหมุนไปอีกทางหนึ่งนะคะก็ดีอยู่นะ หยุดอีกแล้ว อ๋อขยี้เหมือนตะกี้เหมือนเฮา ขยี้ตะกี้นะแล้วมันก็สิซักอีก โอ้มันก็ซักนานอยู่นะคะใช้เวลาซัก เอ่อ ผ้าก็สิวนไปวนมาอืมอ่าเอ่ออ่าเดี๋ยวเอ่อ เอ่อถ้ามันซักเสร็จแล้วแววสิมาถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงสิมาเบิ่งว่าผ้ามันพันกันบ่ ถ้าเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าน่ะผ้ามันพันกันเด้ค่ะพี่น้องแววใช้วิธีแก้ไขด้วยการเอาขวดน้ำขวดน้ำขวดเอ่อขวดละสิบบาทน่ะยาวๆแน่น่ะเนาะขวดละเท่าแขนเนี่ย เอามาใส่สองมาใส่สองขวดเป็นขวดน้ำเปล่านะคะเอามาใส่เพื่อแก้อาการผ้าพัน แต่บัดทีนี้เฮามาเบิ่งว่ารุ่นใหม่นี่ของเครื่องซักผ้านี่ ผ้ามันสิพันกันบ่เนาะ ค่อยมาติดตามต่ออีกคลิปนะคะ โอ้ค่อยมาเบิ่งถ่ายคลิปบ่แม่นอีกคลิปค่อยมาเบิ่งถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะว่าซักแล้วปั่นแห้งแล้ว มาดูว่าผ้าสิพันกันบ่จ้ะ ตอนนี้ให้เขาทำงานไปก่อนเนาะ ตอนนี้เครื่องซักผ้ากะซักเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ไปเฮาไปเบิ่งบัดนี้ว่าผ้ามันสิพันกันบ่เนาะ โอ้ พี่น้องจ๋า ใช้ได้เลย อือผ้าบ่พันกันดีจ้ะพี่น้อง อืม ผ้าบ่พันกันจ้ะ สุดยอดผ่าน <laughs> บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องใส่ขวดอัน สองขวดเอาใส่ข้างในซักคือจังรุ่นก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จำไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ เครื่องซักผ้าผู้ใดที่เป็นรุ่นเก่าๆหรือว่าเครื่องซักผ้าผู้ใดก็สร้างที่เอาใส่ไปที่ซักแล้วผ้ามันพันกันน่ะเวลามันปั่นน่ะมันผ้ามันสิพันกันนั่นน่ะ เอาขวดน้ำเปล่าที่ขวดประมาณแขนในขวดสิบบาทอะนะคะ อ่าปิดฝาให้แน่นๆเอาลงไปซัก แล้วสิแก้อาการเอ่อ เอ่อ ผ้าพันกันได้ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปตากผ้าก่อนจ้า และมื้อนี้กะ นะคะ ผลการซักผ้าผลการทดสอบผลการใช้จริงของ LG เอ่อรุ่น Smart Inverter สิบหก กิโล เอ่อ Turbo Dump ว่าสั่นเพิ่นว่านะ เวลกะพอใจพอใจระดับหนึ่งค่ะ กะพอใจพอใจมากเลยล่ะเอาหลายๆอย่างมันกะตอบโจทย์เฮาได้ดีเนาะบ่ว่าสิเป็น ความจุที่กำลังพอดีในการซักผ้าห่มใหญ่แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจังว่านั่นแหละก็คือผ้าบ่พันกันซัก แล้วก็มีระบบมีระบบการอันล้างถังล้างอย่างให้เรียบร้อยเลยใช้ง่ายใช้ดี นะคะ เนาะ เอ่อก็ยังฝากคำถามไว้ด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋าผู้ใดฮู้เนาะฝากบอกตอบคำถามแบบแนวว่าหนึ่ง เครื่องซักผ้าเฮาควรต่อสายดินบ่ หรือสายกาวบ่นะคะสองเอ่อ โปรแกรมล้างถังนี่เฮาควรล้างทุกๆกี่วัน ถึงจะดี จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ